ท่าไม่ออกคิดท่าไม่ออก
ทันไง
อือหือ อือหือ
อืมพอดีเลย
นี่ครึ่งตัวนะ
ท่าใหญ่
ถ่ายครึ่งตัวนั้นน่ะ
แก้มก็ใหญ่ยังไม่ใช่
ว้ายแรงมากเลยอ่ะหนูไม่ได้ยินนะพี่เมื่อกี้หนูไม่ได้ยินไม่มีอะไร
อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้
เล่นใหญ่
คุณต้องมีความเชื่อค่ะ
ไม่มีใครถ่ายคลิปด้วยฮะ
นี่ไงคลิปอยู่นี่
อ้าจริงเหรอพี่ร้อยหนูอายไม่มีหนูไม่ได้เป็นผู้หญิงเรียบร้อยค่ะ
เออเราไม่รู้เรื่องเลย
หนูเป็นผู้หญิงเรียบร้อยค่ะ
อ่าโอเคอ่ะ
อ่าโอเค
เออ เอ
ด้วยโคตร
วาย
ว้าย
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่เลย
จริงเหรอ
ดูเหงื่อสิไม่มีอ่ะ
เหยียบกันไหม <laughs> ร้อนไหม
ไม่มีเหงื่อสักนิด
ร้อนตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมล่ะ
พี่เพิ่งมา
ไม่เพิ่งมาเหมือนกัน
อ๋อเออ เออ
เจ็บปะ
เออ เออ ร้อนยิ่ง
อ่ะ
นึกว่ามาแหละ เอ้า
อ้าวรถล็อก
นี่เรารออะไรเนี่ย